สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการชีวิตติดล้อค่ะ แล้ววันนี้นะคะกวาวพาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่โรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่พัทยานั่นเองนะคะ โรงเรียนนี้นะคะ ได้รับความร่วมมือนะคะ จากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย และกรมพละศึกษาค่ะ จึงมีการเรียนการสอนในเรื่องกีฬาค่ะ และกีฬาที่นี่นะคะ มีเด่นมากมายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวีลแชร์บาสเกตบอล วีลแชร์ปิงปอง หลายอย่างเลยทีเดียว เราเข้าไปชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ อาจารย์มีวิธีการฝึกสอนเบื้องต้นสำหรับผู้ที่เริ่มเล่นบาสบนวีลแชร์อย่างไรบ้างคะอาจารย์
บาสบนวีลแชร์เอ่อหลักๆเลยเราก็ต้องเอ่อฝึกซ้อมในการใช้วีลแชร์ให้คล่องก่อนนะครับในการเอ่อทรงตัวนะครับ ฝึกโดยการปั่นปั่นในการใช้วีลแชร์ให้คล่องตัวนะครับในการเอ่อเคลื่อนที่ movement ต่างๆ ทีนี้เราก็จะมาเพิ่มทักษะในการเอ่อชู้ตลูกนะครับ แล้วก็เริ่มในการเล่นทีมครับ
แล้วทางโรงเรียนมีการส่งเสริมนักกีฬาอย่างไรบ้างอะคะให้ประสบความสำเร็จค่ะอาจารย์
ทางด้านกีฬาของโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่ของเราก็ส่งเสริมเป็นอย่างมากเลยนะครับ อย่าง ทุกเทอมก็จะมีน้องๆที่เข้ามาครับสนใจทางด้านกีฬาก็จะมาฝึกซ้อมกันทุกเย็นเลยเวลาหลังเลิกเรียนนะครับ ก็จะมาเล่นกีฬาบาสกันนะครับ กีฬาบาสของของอาชีวะมหาไถ่ซึ่งแข่งในนามจังหวัดชลบุรีของเราก็ได้เหรียญทองในการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติมาด้วยครับ
หนูอยากให้อาจารย์พูดถึงความแตกต่างระหว่างแบบวีลแชร์ใช้ชีวิตประจำวันกับใช้ที่เล่นกีฬาค่ะอาจารย์มันแตกต่างกันไง
ครับอย่างถ้าเป็นรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ มันก็จะเป็นรถทรงธรรมดาทรง
ค่ะ
ทรงล้อตรงนะครับ เห็นฐานล้อมันจะตรงกันนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ อันนี้เราจะใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับคือใช้ไป ทำกิจวัตรประจำวันเลยทุกอย่างครับ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเป็นกีฬารถที่ใช้ในกีฬาบาสนะครับ ซึ่งล้อดูจะสังเกตล้อนะครับ ล้อมันจะแบะออกนิดนึง เพราะว่าเวลาในการปั่นนะเพื่อกันการรถตะแคงจะเกิดการล้มใช่ครับ
มันจะไม่ล้ม
ส่วนด้านหลังของรถบาสก็จะมีล้อเพื่อกันหงายหลัง ถ้าเป็นรถวีลแชร์ในชีวิตประจำวันจะมีสี่ล้อแต่ถ้าเป็นรถกีฬาบาสจะมีห้าล้อ
และนอกเหนือจากกีฬาบาสเกตบอลนะคะ แล้วยังมีกีฬาอะไรอีกอย่างหนึ่งที่ที่นี่เอ่อดังพอๆกันเลย
ก็จะมีกีฬาเทเบิลเทนนิสครับหรือปิงปองนั่นเองใช่
อ๋อ ปิงปองงั้นหนูขอให้อาจารย์พาขึ้นไปลองเล่นได้ไหมหนูอยากเล่นโอเคขึ้นไปดูกันเลยค่ะ
ได้
และตอนนี้นะคะ อาจารย์ก็พากวาวมาอยู่ในห้องปิงปองแล้ว
อันนี้นะครับคือนักกีฬาปิงปองนะครับของ อาชีวะพระมหาไถ่นะครับ ซึ่งอาจารย์ได้ทำได้ฝึกสอนที่ที่นี่แหละครับ แล้วก็ได้พาไปคัดนักกีฬาทีมชาตินะพยายามฝึกสอนมีโอกาสก็จะพาไปครับไพซอก็ได้เป็น ไปคัดทีมชาติได้ในลำดับที่ ได้ที่สี่ใช่ครับในการคัดทีมชาติก็ติดตัวสำรองลำดับที่สองของ กีฬาแห่งชาติ ครับของนักกีฬาทีมชาตินั่นเอง
จะถามเรื่องเอ่อกติกาการเล่นการแบ่งว่าใครจะแข่งกับใครอะไรยังไงกับกีฬาปิงปองเนี้ย อาจารย์ช่วยอธิบายให้หนูฟัง
ครับกีฬาปิงปองนะครับเอาเฉพาะวีลแชร์วีลแชร์จะแบ่งประเภทความพิการเฉพาะวีลแชร์นะครับมีห้าประเภทความพิการอ่าอ่าหรือว่าแบ่งเป็นคลาสครับอย่างคลาส ที ที หนึ่งนะครับคลาส ที ที หนึ่งจะเป็นแบ่งระดับความพิการอย่างเช่น มือ กำไม่ได้ครับอ่อนตัวนี้อ่อนแรงคือต้องใช้สายรัดรัดเอวในการเล่นครับแล้วก็เวลาการจับไม้ปิงปองนะครับคือต้องใช้ผ้าผ้าก๊อซอย่างเงี้ยครับพันพันไม้กับมือไว้เพื่อไม่ให้เวลาตีลูกแล้วไม้ไม่หลุดมือครับจะเป็นความพิการประเภทอ่อนแรงระดับมากที่สุดครับส่วน ก็จะไล่ลงมาคลาส ที ที สอง ที ที สอง ก็จะ หนักเหมือนกันแต่ว่าจะน้อยกว่า ที ที หนึ่ง คือมือจับไม้ได้โดยไม่ต้องไม่ต้องพันไม่ต้องพันนะครับใช่แล้วก็ความพิการเป็นตั้งแต่ระดับระดับคอใช่ครับ ครับการเคลื่อนที่ movement มันก็จะไม่คล่องไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ครับอันนี้คือ ที ที สอง อย่างคลาส ที ที สาม ลงมาก็จะเป็นระดับอาจารย์เองอาจารย์เล่นคลาสประเภท ที ที สาม คือจะเป็นตั้งแต่ระดับใต้ใต้ลิ้นปี่ลงมาใช่ครับมือแข็งแรงแต่ว่าเราจะคุมช่วงเอวไม่ได้
อ๋อ ตรงข้างบนนี้
เขาแข็งแรงใช่ครับส่วนอย่างไพซออ่ะคลาสที่ที่สี่อันนี้คือไพซอแล้วไพซอจะเป็นระดับเอวเห็นว่าการนั่งจะหลังตรงครับแล้วก็จะเป็นระดับเอวลงมาครับแต่ว่าท่อนบน จะแข็งแรงดูโอ้โหดูกล้ามนักกีฬาอาจารย์กล้ามใหญ่เห็นไหมครับ ส่วนอีกคลาสหนึ่งในระดับวีลแชร์คือคลาส ที ที ห้าครับคลาส ที ที ห้า จะเป็นแบบประเภทเอ่อขาเลย ครับขาบางคนก็ขาขาดบางคนก็เป็นปริโอขาลีบอย่างเงี้ยครับอันนั้นจะแบ่งเป็นประเภทคลาสห้าคือคลาสแข็งแรงที่สุดสามารถเอวขยับได้คุมได้ใช่ครับ movement คล่องมากไวมากจริงครับ
แล้วนี่หนูอยากให้อาจารย์ลองเล่นให้ดูอ่ะเล่นกับไพซอนก็ได้
ไปสอนได้
อ่ะโอเคค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้อาจารย์ฝากถึงคนข้างนอก ผู้ชมทางบ้าน
ถ้าทุกคนท้อนะครับให้ดูพวกเราพวกเราขนาดพวกเราเดินไม่ได้เป็นผู้คนพิการนะครับพวกเรายังพยายามสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะครับแล้วก็พยายามใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับเพราะว่ามันเราจะได้ไม่เป็นภาระของสังคมนะครับแล้วก็มันทำการเล่นกีฬามันทำให้เราแข็งแรงด้วยนะครับก็อยากจะฝากพี่ๆตรงนี้ไว้ครับ
ค่ะแล้วสุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณอาจารย์นะคะ ขอบคุณไพศาลมากค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในช่วงหน้าค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่คนพิการสามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันเหมือนคนปกติทั่วไปได้ นั่นก็คือขับรถนั่นเอง
รถเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในในการที่คนที่เป็นพิการท่อนล่างในการนั่งวีลแชร์นะครับ คนพิการเองก็สามารถขับรถยนต์ได้สามารถสอบใบขับขี่ให้ถูกต้องตามกฎหมายได้เช่นกันนะครับแต่ว่าเราต้องมี พาหนะแล้วก็ตัวแปลงซึ่งคนพิการนั่งวีลแชร์เองจะมีตัวแปลงก็คือเรียกว่า hand control hand control คือเป็นคันเร่งมือเบรกมือนะครับ ซึ่ง hand control ตัวนี้ เวลาเราติดมาแล้วเราต้องไปให้ทางกรมการขนส่งทางบกตรวจสภาพก่อนครับว่ามันมีความแข็งแรงทนทานไหมถ้าแล้วก็มีความปลอดภัยไหมนั่นเอง ผู้พิการที่แบบ อุบัติเหตุมาจากได้รับผลกระทบจากคนที่เมาแล้วขับอย่างเงี้ยครับเยอะมากนะครับ มันทำให้ ชีวิตของคนคนหนึ่งต้องต้องมาพิการแบบนี้ครับ
ใช่
ครับก็เลยอยากจะฝากไว้นะครับในการใช้รถใช้ถนนให้ขับขี่ปลอดภัยให้ได้มากที่สุดครับอย่างของผมเองผมพิการผมก็ขับรถให้ถูกกฎจราจรของ
แค่นั้นเอง
ตามกฎจราจรใช่ครับให้ถูกต้องในกฎหมายครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่ว่าเออจะได้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันอย่างปลอดภัย
โอเค
ครับในการเดินทาง
ค่ะแล้วขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย และตอนนี้นะคะกวางก็อยู่กับน้องๆโรงเรียน
อาชีวะพระมหาไถ่
นั่นเองนะคะ และหลังจากที่เรานะคะพาไปเล่นวีลแชร์บาสเกตบอลวีลแชร์ ปิงปองกันมาแล้วเนี่ย เราจะพาไปผ่อนคลายเออที่เมืองจำลองข้างนอกโรงเรียนดีไหม เออ เดี๋ยวเราจะพาไปนะคะ แล้วก็เราจะมีกิจกรรมให้เล่นเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ ไม่เหนื่อยไม่หนักเท่าไหร่นะคะ เพื่อเป็นการผ่อนคลาย และตอนนี้นะคะขอไปเตรียมตัวเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ แล้วเจอกันที่เมืองจำลองค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เมืองจำลองนะคะ หรือมินิสยามพัทยานั่นเอง แล้วเหมือนเดิมนะคะ เราก็อยู่กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ จากโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่พัทยาค่ะ และตอนนี้กวางจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยไปทำกิจกรรมอะไรต่อไป เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ และกิจกรรมในวันนี้นะคะ กติกามีอยู่ว่า
วีรชนทหารตำรวจพลเรือนยืนอยู่รอบทิศ มีเสามีเฮ้ย ไหนวะ
เป็นสัญลักษณ์ของระบอบประชาธิปไตย
แล้วไปแล้วชนะแล้ว
และเราก็รู้นะคะว่าใครทำคะแนนได้ดีที่สุดและเร็วที่สุด ขอคะแนนด้วยค่ะ ทีมที่ทำคะแนนได้ดีและเร็วที่สุดนะคะ ได้แก่ทีม A นั่นเองค่ะ เย้ อ่ะและ ทีม A คะอยากไปที่ไหนกันคะ อ่ะทะเลทะเล เราจะพาไปทะเลกันค่ะ แต่ทีมเรานะคะทั้งดีและสวยอย่างนี้นะคะ เราต้องพาทีม B ไปด้วยค่ะ เราจะไปด้วยกันนะคะ ไปทะเลกันเลย เย้ เย้ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ทะเลพัทยาเหนือนะคะ เราพามาตามคำเรียกร้องของทีม A ค่ะ เราเลือกที่จะมาที่นี่นะคะ เพราะว่าจะมาพักผ่อนเติมพลังกันนะคะ หลังจากที่วันนี้เราทำกิจกรรมมาตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย และ กวาวนะคะ รู้สึกสนุกมากเลยวันนี้นะคะ ที่ได้ร่วมทำกิจกรรมกับพี่ๆน้องๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ กวาวขอขอบคุณโรงเรียนอาชีวะ พระมหาไถ่พัทยาที่ให้พี่ๆน้องๆมาร่วมทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ และตอนนี้กวาวขอตัวไปกินเติมพลังกับพี่ๆน้องๆก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย